มันมาด้านหลังแล้วเคลลี่หนีไป
ไปวิ่งวิ่งวิ่งมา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 หนีหนีหนี
แม่ก้อย
ไหน
แม่ก้อย
สวัสดีแม่ยัง
แม่ก้อยอยู่ไหน
ดูแม่ก้อย
นี่ไงในแกอยู่เฉยๆก่อนแกดูเฉยๆแกอยู่เฉยๆอ๋อ
แม่ไล่กุ้ย <chuckles> ยาก แม่ก้อยอันนี้แรง
อันนี้ตัวแรงอันนี้อารมณ์แรง
อุ้ยมันอยู่ข้างหลังกูมึงกูโดนจับอ๋อไม่ใช่อุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ใช่อืม
อ๋อมีอยู่คนเดียวแหละที่เขามีแฟน
ใครหรอ
แกมีแฟนเป็นหมอ
ควรสอบวันที่
แกมีแฟนเป็นหมอ
อีกรอบนึง
สวัสดีค่ะนาโนนะคะกด ready ละ I'm ready I'm ready จุบเล็กจุบเล็ก I'm ready I'm ready I'm ready
Yeah จุบเล็กจุบเล็ก here
จุบเล็กจุบเล็ก จุบเล็กแปลว่าอะไรอะคุณ
พี่โซดาค่ะ เอ้าฉันชื่อจุ๊บเล็กไง น้องจุ๊บอะแต่ว่าตัวเล็กก็เลยชื่อจุ๊บเล็ก
บาท
มีคนบอกอะไรนะพี่สาวคนสวยคะมีคนแบบเหมือนเหมือนเขาพิมพ์ไปในช่องแชทพี่หลิงแล้วแคปมาลงทวิตว่า
ถ้าใคร
พี่สาวคนสวยคะหนูพอจะยืมเงินสักเท่าไหร่นะเจ็ดพันกว่าบาทได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวหนูจะผ่อนคืนให้เป็น S Pay Later S Pay Later <laughs>
<laughs> งดยืมเงินนะคะทางนี้ก็หาเงินกดบัตรอยู่เหมือนกันหาเงินกดบัตรอยู่เหมือนกันหนูก็อยากกดบัตรมาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอมีบัตรก่อน
คือ ฉันเห็นแล้ว เธอไม่ได้หาเงินไปกดบัตรไปหาฉันเธอหาเงินกดบัตรไปจีนไปหาผัว
อะไรฉันจะหาเงินกดบัตรไปหาพี่หลิงหลิง
โกหก
เอ้า
เอ้า ก็ฉันเป็นอะไรกวางกวางคอง
แกฉันเชื่อแล้วเขาเอ้ย
ฉันก็ต้องไปหา my sister ใช่
แก
พี่ออมหันมาพี่ออมหันมา
แล้วแกอยู่ไหนกันน่ะ
อุ้ยเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วอี
หันหลังกลับมา หันหลังกลับมาหนูอยู่นี่
หลังกลับมา
แกอยู่ไหนอ่ะ
มินทอรี่ คนชื่อมินทอรี่โดน
แล้วที่แดงๆจุดๆคืออะไรหรอ
ให้น้องออมได้แค่หนึ่งร้อยเพราะพี่โดดให้น้องกวางไป
แดงๆคือเพื่อนล้มอยู่ค่ะ
ไว้มันอยู่แถวนี้
หมดแล้ว
แก
แล้วนี่ด่านอะไรอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะด่านอะไรนี่
ฉันฉันซ่อมไฟฉันซ่อมไฟฉันซ่อมไฟ
อ้าย
ฉันซ่อมไฟแล้วฉันซ่อมไฟแล้ว
ฉันกรีด
Mother oh my god help me help
ร้อง
แกโดน เหรอ
me what should I do No no I'm
อุ้ยฉันซ่อมไฟพลาดฉันซ่อมไฟพลาดฉันวิ่งฉันวิ่ง
มันวิ่งไปมันวิ่งไปมันวิ่งไปมันวาร์ปไม่ได้
ฉันวิ่งฉันวิ่ง
แกนี่แกปะ
เห็นใครคะ
เนี่ยอีโซดาโซดาโซดาข้างหลังฉันอยู่ข้างหลัง
ไหน
หันหลังมาสิ
มันมาเฮ้ย เฮ้ย มึงกูโดนฟันกูโดนตีกูโดนตี
<chuckles>
ให้
เธอฉันกลัวฉันเล่นไม่ไหวแล้วว่าฉันเล่นแค่ตอนนี้ตาเดียวได้ไหม
อืม ให้ออมทำไมคะ
ให้น้องกวาง
<laughs> มึง
ให้พี่กวาง
แต่
มึง
กับพี่โซดา
ต้องมิตร
เป็นคน
ดีกว่า
กับน้องออมตลอดไป
ชวน
อุ้ยฉันไม่เห็นศพแกแขวนตรงนี้อะ
แกมาช่วยฉันฉันโดนแขวน
อุ้ย
ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ
อุ้ยไม่รู้ว้ายว้าย ตีทีเดียวล้มเลย
เฮ้ยมันมืดมันมืดฮิวเฮลหน่อยฮิวเฮลหน่อยฮิวฮิวฮิว
ทำไมมืดอ่ะ
มันมันตีมันตีทีเดียวมันตีทีเดียวล้มเลยว้าไปแล้วว้าไปแล้ว
ฮิว แก
แก
ไม่ใช่ก็ไม่ช่วย
แกหนีแกหนีแกวิ่งเลยแกวิ่งเลยแกวิ่งเลยวิ่งอย่างเดียว ยอมพูดไม่มาก ไม่ขาดอ่ะ
ไอ้กวางช่วยด้วยไอ้กวางช่วยด้วย
รู้แล้วรู้แล้วกูช่วยอะไรไม่ได้
กวาง
ตัวกูตัวกูก็ไม่รอด
มึงมันมามึงมันมา กูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูก็มองไม่เห็น
กูมองไม่เห็นอะไรเลย กูมองไม่เห็น มันมาแล้ว มันมาแล้ว
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
กูไม่เห็นใครเลย กูไม่เห็น
ทำยังไงอ่ะถ้าเราอยากจะมองเห็นน่ะ
กูเห็นตัวกู
กวางตายแล้วกวางตายแล้วกวางตายแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วฉันกำลังจะไปช่วยฉันกำลังจะไปช่วย
หนีหนี หนีหนีหนี
อุ๊ยอันนี้คือผี อันนี้คือหลีผูหลีผู
ห้ามกดเหรอทำไมห้ามกดอ่ะ
ห้ามกด มั่นใจนี่
เอ้าอันนี้ไม่ใช่ผี อันนี้เพื่อน
มันวาร์ปได้นะคะพี่
ไม่มันวาร์ปได้อะเดี๋ยวฉันดูให้มันมาด้านหลังแล้วเคลลี่หนีไป
ไปวิ่งวิ่งวิ่งมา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 หนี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 เอ้าเยี่ยวใหม่ไปไหนอะ
ไปไหนอะไปไหน
เออยืนเฉยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกูต้องฮิวฮิวมึงก่อน
นี่มานี่มาฮิวนี่มาฮิวนี่หลังนี้
โอเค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 
ขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมล่ะตูดโผล่แล้วนั่นน่ะ
อุ๊ย อุ๊ย มันไล่กู
อุ้ยมึงมืดมืดมืด
มันมืดอีกแล้ว
หายยังหายแล้วเนาะหายแล้วไปหายแล้วไป
หายแล้วหายแล้วขอบคุณนะคะคุณพี่ไปด้วย
ไป
เพื่อนโดนไล่อะ
กันปะ
เออไปด้วยกัน
<laughs> ไปด้วยกันไปด้วยกันนะคะ
สาปอีกแล้ว
อะไรนะ
มันอยู่ฝั่งนู้นปะ
มันมี Totem ไฟ มันฟันอีกทีหนึ่งล้มเลย
แกฉันไม่อยากเล่นละฉันขอจบกับเกมนี้
จะเสร็จแล้ว
<laughs> ขอขอประกาศจบการศึกษาเอา
เพียง
<chuckles>
<laughs> ฉันขอ
นะ
ฉันขอประกาศจบการศึกษา
ฉัน คือเกมนี้มันฉลาดเกินแต่ถ้ามันแบบเหมือนเดโมยเดโวยอย่างเงี้ยมันยังพอได้นึกออกปะแต่นี้มันฉลาดเกินมันเป็นคนเล่นขาแข็งแล้ว
เออ แกมาช่วยฉันเร็วฉันกำลังจะขีด
มันมาละมันมาหากูหนีแล้วแบบ
อุ๊ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนอีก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 แล้ว
แต่ว่าฉันตายแล้วแหละคือฉันขอประกาศจบการศึก
อุ๊ยมันเห็นกูมันเห็นกู
ไม่ได้ ห้ามจบ
เออมันฆ่าฉันอะ
จบ อันนี้คือจบแล้วค่ะทุกคน
จบแล้วค่ะแพ้หมด
ช่วยอะไรคุณได้
โผล่มาประกาศจบการศึกษาด่วนย้ายเกมด่วนมัมมัมกูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมาก
อุ๊ยสติชสติช
แกฉันเข้าไม่ได้ว่ะเป็นฉันเองที่เข้าไม่ได้ตะกี้มันเข้ามาแล้วมันก็เด้งออก
คะแนนค่ากระโดดรั้วน้องออม
ตึ้ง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 
ค่ะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ให้คะแนนค่ากระโดดรัวน้องออมมึงจะตึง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 ไปถึงไหนอุ้ยฉันซื้อสติชได้ฉันซื้อสติชเลยดีปะ
What? Why launch failed? Why? I just want to see why. Missing file required to start a play for exit game and verify your game file in your game store.
อยากให้ออมกวางโซดาสตรีมเกมเป็น
ฮะ
แปลว่าอะไรคะ
ภาษาลูค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ค่ะ
โอ้แล้วเราจะถึงอู้เคยแล้วว่ามึงกูสมัยใช่อืมด้วยเอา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 ใช
ผับ่ผับแบทแมนผับผับผับแบทแมนผับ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 แบทแมนแมนแมนผับผับผับ
นั่นแหละ เย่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  Fall Guy
ไหนแกเข้าเกมได้ยังเจ๊
อย่างเจ๊รอแบบนึง
มันเปลี่ยนชุดที่ไหนอ๋อนี่ที่นี่
เจ๊ ตุ้ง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 
แต่เป็นอีแหลกกูนะ แหลกกูอ่ะ
หมอย
ชวนพี่โซดามาเล่นบ่อยๆนะคะว้าย
กวางออมโซดาแบ่งกันนะลูก
ว้าย
แก
กวางอย่า
ขอบคุณ
ดูหมามาหมามาหมามา
อมเงินน้องนะ
หมามาหมามามาแล้วหมามามาแล้วคนละห้าร้อยคนละห้าร้อยพี่โอม
อ่ะทุกคนร้องเพลงนะคุณใดๆ
ขอบคุณนะคะ
โลกนี
โลกนี
โลกนี้
้
ไม่
้ไม่มีเทียบ
ไม่ เทียบ
เทียบ
เที
เทีย
เทีย
ย
ม
ม
ม
โอ้เราเข้าแค่
อ้อมแขน
อ้อม
รัก
อ้อม
กอด
ของแม่นะเนาะ <chuckles> แกฉันเล่นไม่ได้อะไปเล่นเกมอะไรกันดีอะกูกูดัง
เล่นเกม
คือไอออมมันจะเล่นเกมไหนมาได้บ้างวะแกว่าหนึ่งสองสาม
วันครู เราเราต้องอย่าไปตามเทรนด์เดี๋ยวกูเปิดเลยเราอย่าร้องเราไม่ใช่นักร้องตัวจริง
พระ พระ ครับงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้า รักไม่ใช่ดวงดาวที่พา
เมื่อเผาแสง พี่เผาเลยค่ะเมื่อเผาแสง
ไม่รู้ค่ะ
มึงกูท้อกับพวกมึงสองคนมากเลยวันเนี้ย
เออก็กดพร้อมสิรออะไรเนี่ยอ๋อเนี่ยเขาบอกแมปเนี้ยน่ากลัว
เอา
เอ้า
แล้วเลือกมาพวกที่ฉันทำไม ให้หนูทำไมคะ
อุ๊ย
มีลิฟต์ด้วยอ่ะ
อุ้ย อัน
อะไร
อุ้ย
นี้หน้าเพื่อน
กู
แม่ก้อย
ไหน
แม่ก้อย
สวัสดีแม่ยัง
แม่ก้อยอยู่ไหน
ดูแม่ก้อย
นี่ไงเนี่ยแกอยู่เฉยๆก่อนแกดูเฉยๆแกอยู่เฉยๆอ๋อ
แม่ไรกุ้ย อย่า แม่ก้อย
อย่าทำอย่าเขาเป็นแม่เรานะ
เราได้เริ่มทำการบำบัดด้วยการช็อตไฟฟ้าแล้วน่าแปลกใจที่มอลลี่สามารถทนต่อแรงดันไฟฟ้าได้มากถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นั่นมันมากพอที่จะปลิดชีพสัตว์ตัวเล็กๆได้เลยนะ
สิ้นหวังเกมเมอร์แบ่งแบ่งกันนะ
ขอบคุณพระเจ้าที่
วันนี้น้องออมเก่งมากรักน้องออมเท่าโลก
อุปถัมภ์ ผู้
อ๋อมึงแสดงว่ามันให้เอาอะไรที่
เนี่ย
แบ่งกันนะพากันจ่าย
เกี่ยวกับไฟฟ้าไป
นี่
ค่าไฟบ้านด้วย
จัดการไป
แก
เลือด
จัดการหน
ฉันว่ามัน
มากหัวูใจจะวายสิ้น
มันให้เอาหนู
ขอบคุณพระเจ้า
หวัง
อะไปช็อต
ผู้อุปถัมภ์ให้เอาหนูไปช็อตอะไร
จริง
หนูจะช็อตใครได้
ไม่ก็เอาหนูไปช็อตไฟไงลูกพี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง
มานี่ตามเรามาตามเรามาเดี๋ยวเรานำให้
โอเคโอเค
ได้ค่ะแม่ก้อย
หยุดไอสัตว์นี่ หยุด
เป็นคนบ้า ทุกคนทุกคน
แสดงว่าไอ้ฐานเนี้ย
หาเตียงให้เจอเอ้ยนี่ไงนี่ไงหาเตียงให้เจอเตียงไฟฟ้าช็อตหนูห้องเลยเฮ้ยแกมานี่
เหมือน
แกมานี่
แกแกอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ด้านล่างอ่ะ
เอ้า
แกลงมาดิแกทำไมแกปล่อยให้ฉันคนเดียว
พี่โซดามันพากูมาข้างบน
นี่ลงมานี่ฉันเปิดประตูได้ห้องนึง
แกไปกุญแจจากไหน
นี่ไงประตูนี้ไง
อุ้ย
บ้า
หลบสูบเหรอ
น้องออมทำให้พี่ยิ้มทุกครั้งสำหรับน้องออมครับ
อันนี้อาจจะเป็นหลบสูบเนี่ยกุญแจเนี่ยกุญแจ ฉันเก็บกุญแจวอร์ดได้ฉันเจอกุญแจวอร์ดเราต้องไปเปิดวอร์ด อุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย ใช่ไหมคะ
เสียงอะไร
อยากอยากอยู่อยากให้อาร์ตอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดินด้วยกันดิ <coughs> เฮ้ยพวกมึงไปไหนอะ
ฉันฟาร์ม ฉันฟาร์มอยู่
อุ้ยนี่ไงหนู อุ้ยน่ากลัวมากอีนี่น่ากลัวม ก
น่ากลัวพี่คือหนูกลัวพี่
ยังไม่เอาหนูเลยสักตัว
อุ้ยมึงมันขยับมันขยับมันขยับ
ออมก้อนอวยพรให้เรากดบัตรได้ด้วยนะ
ขยับทำไมคะ ใครให้ขยับ
ฮือ
ใส่ไปฉายแม่ง
นี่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 เอาเลย
ยังไม่มีหนูเลย <laughs> ยังไม่มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกลัว
อุ้ย อุ้ย
มึงไฟดับ
ไอสัตว์ไฟดับแล้วไฟฉายอะ
ไฟฉายอยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟฉายอะ
ไม่ใช่อะ
ไฟฉาย เฮ้ย
ลุกออกไปจาก
มึงมันหายไปแล้ว
แล้วมันหายไปไหนใครเป็นคนช็อต
ออม
ยอม ไปเลย ไปเอาเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่กล้าไป
เลย
ไม่กล้าไปแล้วอ่ะ
มันหายไปแล้ว
กวางเอาขอโทษได้ไหม
ใครเป็นคนปล่อยมัน
ออม
ยอม
ในการ
ไปพร้อมกันเอานะ
เอาไปสิ
กดบัตรพรุ่ง
ก้าวพร้อมกันก้าว
เอาไป
นี้หน่อยค่ะ
พร้อมกัน
หนึ่งสองสามไป
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายกูกูอันนี้อะไร
มึง มันมาแล้ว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 แล้ว
อันนี้อะไร
อุ๊ยแกฉันไม่ไหวว่าหน้าแบบนี้ฉันไม่ไหวจริง
อ๋อ
แกฉันไปแบบนี้ฉันไม่ไหวจริง
ตกใจ ตกใจ
แกคือฉันไม่ไหวจริงแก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 
เออฟังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีอาหารอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยผีมาผีมาผีมา
ขอให้เล่นเกมกันได้
พี่หลังพี่ข้างหลัง
ผีมาผีลง
สนุกนะปะ
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
บันไดผีลงบันไดผีลงบันได
โอ้พี่มันอันนี้ตัวแอนนาดิอันนี้ตัวใหญ่พี่อันนี้หนีไม่ได้อันนี้ฆ่าไม่ได้
ใช่ไง
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
เอียมวิ่งไปคนเดียวแล้วไปไกลมากแล้วอะ
วางแล้วมันจะหายปะ ห้ามหายนะห้ามไปไหนนะจ๊ะห้ามไปไหนนะจ๊ะ
มันไปเว้ยมึงต้องช็อตเลยเพราะว่ามันยังไม่ตายมันไม่เหมือนแกะ
งั้นมันช็อตเลยนะ
ตัวเดียวเนาะไม่ไม่แรงมากเนาะ
อุ้ยกูว่าแรงกูว่าแรงกูว่าอันนี้แรง
กลัวแรง
อันนี้ตัวแรงอันนี้
อันนี้แรง
อุ้ยมันอยู่ข้างหลังกูมึงกูโดนจับกูโดนจับ
อารมณ์แรง
อ๋อไม่ใช่อุ้ยอุ้ย
ใช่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 มาข้างหลังได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่กูโดน
เฮ้ยเนี่ย first aid first
ผีรถเข็นกูโดนผีรถเข็นจับ
เอาเหรอ
นี่ first aid first aid first aid เก็บให้
first aid ไปใกล้ๆอยู่ไหนห้องโถงห้องโถง
นี่ไง
ใครทำเสียง
ที่เหมือนกันเสียงหัวใจเอ้ยเสียงหายใจใช่ปะ
มึงมันอยู่ใกล้ปะ
ได้ยินว่ามันเสียงใกล้หูมากเลยอะแก
คือมันอยู่ในกำแพงปะ
อุ้ยข้างหลังมึง เอียมโดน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 
อืม
เราฆ่าหนูได้ตัวนึงแล้วอ่ะไปประกาศแกตัวเอ็ด
อืม
เราจะ graduate อีกแล้วเหรอ
พักเปล่าพี่ดมยาดมไหม ช่วยด้วย
ไหน
ตามมาผีอยู่ทางขึ้นเลนรูปนะผีอยู่ทางขึ้นเลนรูปนะพี่นี่หนูนี่หนูเฮ้ยไปเอาจานข้าวมาไปเอาจานข้าวมา
กูมีกูมีจานข้าวกูมีจานข้าว
ตัวสองตัวอุ้ยหรือเราจับไว้สักห้าตัวให้มันครึ่งครึ่งไง
เอียมจับแล้ว
แกอันนี้พี่เนี่ยแกฉายสิ first aid อยู่ไหน
ไม่ไหว
มึงเราย้ายเกมกันปะ กูไม่ไหว <laughs> กูจะอ้วกอ่ะ
ครั้งหน้าเล่นเกมราฟหน่อยค่ะอยากดูเอาชีวิตรอดกลางทะเล
ไม่เจอไม่เจอหนูแล้ว
พี่ผมมาแล้ว
พี่หนูหาหนูไม่เจอเลยหนูอยู่ชั้นสอง
ไอออมเรายอมแพ้กันปะ
ยิ่งกว่าเมารถเมาเรือก็ทีมนี้แหละ
เรายอมแพ้เลย คือหาหนูไม่เจอเลยเหรอ หรือว่าเราต้องไปหาหนูในโรงพยาบาลวะเพื่อน
มันไม่มี โอ้ยผีก็จะวิ่งมาหา
อุ้ย มึงกูจะเอาตัวที่กูถืออยู่ไปช็อต
ฉันวิ่งทั่วแมปละ ช็อตมันเลยอีหนูป้า
วางยังวางหนูยัง เกมไหน
ว้าย
ใคร
ได้เวลาแกเรียนยังคะ
<laughs> นะแกตัวเอง แกมีผีจะตุ๋ยแก แกไม่มีจะตุ๋ย แกไม่มีจะตุ๋ยฉันไม่
ฉัน grad แล้วฉัน
ใครอยากเล่นก็เล่น
graduate แล้ว
ใครอยากเล่นก็เล่นกูไม่เล่นแล้วแมปนี้อีบ้า
แก ซาร่าตัวจริงมาแล้ว
ตอนแรกเฉยเฉยตอนนี้ไมเกรนสัก
ซาร่าตัวจริงคือใคร
แม่ก้อย
พักก็ฉุกเฉิน
สาธุไม่ค่อย อันนี้ค่ะแม่ก้อย
แม่ แม่สวัสดีค่ะ
แม่หวัดดีค่ะเพื่อนเพื่อนหวัดดีเพื่อนจริงหรือเปล่าแม่ถาม
แล้วเพื่อนไม่จริงแล้วใครคะเนี่ย
แล้วตะกี้อะคือแบบกรี๊ดกันจนคน donate เงินบอกว่าเลิกเล่นเถอะพี่ถือว่าขอแล้วแล้วคือแบบด่านแรกอะด่านแรกมันเป็นอันนี้ใช่ปะด่านแรกมันเป็นบ้านไร่
สวัสดีจ้าหวานมาแล้ว
บ้านแบบ ลงนาบ้านในในสวนอะแล้วก็ แล้ววันนี้ก็เลยมาเล่นอีก map หนึ่งกับ map แรกเป็น map บ้านสวน map ที่สอง map วันนี้คือ map โรงพยาบาลบ้านแล้วมันมึนมาก แล้วก็แบบปวดหัวกันรวบรวมอะไรไม่ได้สักอย่างจับผีอะไรไม่ได้สักตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่เรามาเดาอารมณ์ด้วยเพลงอย่ามาล้อเล่นกับระบบโดยศิลปินออมกรณ์นภัสและหลิงหลิงคองกันดีกว่านะคะ
กระตุกปิวมากกระตุกปิวมาก
รัก
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะห้ามใจเธอไม่ไหวแล้วก็เธอน่ารักอะจะต้านทานยังไงไหว
เล่นกับระบบนะ ทำยังไงวะไม่สิบโมงเขาเอาคิวเก้าโมงสิบโมงงั้นนี่เราก็บ่ายๆเราเจอกันแล้วกันก็ตื่นพอดีเนาะบ่าย
แบบ
เอาฉันก็จะตื่นมากดบัตร
ก็กดบัตรเสร็จแล้วก็นอนต่อไปบ่าย
เออก็ได้เนาะ
ๆกดบัตรให้พี่ ก็อ่ะ
มีใครจะกดบัตรให้หนูไหมคะ
ๆได้
แต่ออมจะไปแล้วบอกลาแฟนคลับหน่อยนะเขางง อยู่ๆออมไปไหนอุ้ยใครแอดมาค่ะ แล้วถ้าเราไปเรียนใครจะเฝ้าบ้าน
เออ
เอาไปเลย
อยู่อยู่ออมก็ไปเลย
พี่ออมไม่บอกลาเลย
ไม่บอกลา กลับมาแล้วเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว
ไหมพี่พี่
ฮัลโหล
มาบอกลาเร็ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ได้ยินคนใน stream ได้ยินไหม จะบอกว่าตะเกียลืมคือก็คิดว่าจะเมาท์มอยต่อแต่ปิดเครื่องปุ๊บเอ้าลืมว่าจะอยู่ใน Discord นี่
โอ้ย
โอ้ต่อบอกเธอออกไป
ตอนแรกกูคิดว่าวันเนี้ยมึงน่าจะเล่นเกมได้นานกว่านี้แต่ว่าพอเจอตาเมื่อกี้กูท้อเลยอะตัวกูก็ยังไม่ไหว
จริง ของจริงตาตะเกียของจริงเลยเพื่อน
ขอกำลังใจไปเรียนต่อปอเอกหน่อยค่ะน้องออม
บทใหม่อ่ะ ออม ขอกำลังใจไปเรียนต่อปอเอกหน่อย
อืม อ่ะสู้ๆนะ
วันนี้น้องเอิญกับพี่หมอพาลูกออกงานเหรอคะ
ไม่คือมันจบที่อะไรปะคือตัวกูอะหมดกำลังใจไปแล้ววันเนี้ยจะมาให้กูให้อะไรใครอีก
ทุกคน
กูไม่ไหวแล้ว
คือออมอ่ะไม่ไหวแล้วแล้วก็เลยกำลังใจอะไรอีกแต่จริงๆก็ไหวแหละก็สู้นะเพื่อนนะไปอยู่นู่นก็อย่าดื้อแล้วก็อืมขอให้มีแฟน
บอกใคร
อย่าดื้อ
บอกไอ้กวางไง
เขาขอปริญญาเอก
อะไร
<laughs> ฮะปริญญาเอกใคร
คนที่เขาโดเนท
อืม
คิดว่าไอ้กวางขอขอกำลังใจ
ไม่ใช่
กูกูไปขอกำลังใจจากมึงทำไมอีบ้านี่
ขอโทษค่ะถ้าเกิดว่าใครที่จะต่อปริญญาเอกอะสู้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะต่อปริญญาโทโดยที่ไม่มีกวางเพอเอมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ขอกำลังใจในการหาแฟนหน่อยออมกวางโซดาแล้วที่ที่พูดมาสามชื่อเนี้ยไม่มีใครมีผัวเลย
ชื่อ ไพโรจน์ครับ
อืม
อ๋อมีอยู่คนเดียวแหละที่เขามีแฟน
อืม
ใครหรอ
พี่คิดว่าหนูควรสอบ
เอ้า แกมีแฟนเป็นหมอ
วันที่แปดกันยา วันพรุ่งนี้ดีคะ
ใช่หรือเปล่า ยังไม่ทันแถลงอะไรเลย
ส่วนฉันมีแฟนเป็นหมอวิสรุตเพราะว่าตอนนี้ฉันจะแย่งบทแกแล้วหมอ
อืม วิส
หมออะไรนะ
วิสรุต
รุต
หมออะไรนะวิสรุตอะไรเราปะโถ
วิสรุต
ไอ้นี่ไม่ได้ดูจริงหลอก
ลืมชื่ออ่ะ
หลอกผู้บริโภคว่า
หลอกมาก
<chuckles>
ยอมพูดคำว่าไม่แถลงทีคือคอมเมนต์ฝัดเลยอะ
คอมเมนต์สะบัดเลยเหรอ
<laughs> สะบัดเลยอะ
รอแถลงนะคะรอแถลง
เอ้าแล้วถ้าไปเฉลยว่าเป็นคู่จริงแล้วเขาจะจิ้นกันต่อยังไงไหวอะ
ก็ไม่ต้องพายแล้วไงถ้าสมมติเป็นคู่จริงถ้าสมมตินะสมมติเฉย
<laughs> สเต็ปสเต็ป
ๆสเต็ปเทพตลาดลูกปี
โอเค
ที่คิดคิด
เรียวเรียวโอฟั
วันนี้ห้างแตกปะ
อยากมีแฟนเป็นพี่หลิงหลิงมาก
แปลกมาก
พี่หลิงหลิงน่ารักอะสวยอะ
<laughs> อย่าทำมาเป็นอยากมีแฟนเป็นพี่พี่หลิงหลิง
พรุ่งนี้กินอะไรดีคะพี่ออม
แต่ต้องเป็นสัฟฟี่
ก็ฉันเป็นหญิงแท้
เอ้า เดี๋ยวแกก็ไปเป็นผัวเขา
ฉันเป็นหญิงแท้ออกแมนหมายถึงหน้าฉัน
หญิงแชร์แอบแมนเหรอทุกคนคะขอขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ
โอ้ย
เผาทำไมวะเนี่ยมันติดเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าวะ
โรคติดต่อ
ฝันดีนะแกขอให้ยิง
ฝันดีนะแก
ดูแลตัวเองด้วย
ได้ แอน to international fans
น้องออมพี่เป็นมัมหมี่ปลอมค่ะ ฝันดีนะ
um good night you guys bye bye sleep tight
ไม่
bye bye เพื่อน
บ๊ายบายแกเจอกันนะ
อยากไปงานรับ
พี่ออมไปแล้วทุกคน
มวยกับเพื่อน
หน้าเบี้ยวตอนเที่ยงคืน
หน้าเบี้ยวตอนเที่ยงคืน
พี่พี่ขอเงินหน่อยพี่